สวัสดีครับ นี่ วันนี้ มื้อนี้ และมื้อนี้ เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ แม่นบ่ล่ะ เซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ นั่นล่ะ คาราแมน ข้อยเล่นหลายเซิร์ฟหลายข้อยจำบ่ได้ โอ้ อีกไกล ยังอีกยาวไกล วันนี้เราอยู่กับ Atomic Kism Atomic Kism สาม อ๋อ แบตสิมาเบิดหยังยามนี้ Atomic สามดาว สี่ดาวเหลือง หนึ่งดาวม่วง กำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้นอันนี้ กำลังสิขึ้นได้สองดาวม่วง ห้าหนึ่งศูนย์กะไว้ท่าดองเนาะ ดอง ดองของ ดองตั๋วดำ กับ นี่ตั๋วดำ ตั๋วดำเก้าสิบสองใบ แล้วก็เพชรอีกแปดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า กะรอบหน้ามากะพอดีซื้อสามสิบหกใบ เพราะว่ามันเจ็ดพันกว่า เจ็ดพันกับแปดพัน พอดีซื้อได้สามสิบหกใบรวด เซิร์ฟนี้ก็บ่มีหยังเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้มีหยังบ่มีหยัง มีแต่รับของ มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดไอ้นั่น สี่หกหนึ่ง บ่ทันได้เฮ็ดภารกิจอยู่มื้อนี้ บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
俺は強者しか認めねえ。
เฮ็ดงาน ยาก
獣王
ยากเฮ็ดงาน
ラッシュラモード。
ดวงก็ ดวง ดวง ขึ้นสามดาวเหลืองบ่ได้ บ่มีอันนั้น บ่ เศษสองอัน บ่พอ ตอนนี้เซิร์ฟเซิร์ฟนี้ปั้นนี่
俺は強者しか認めねえ。
ปั้นอะตอมิก แต่ว่าหน้ากากหวานว่าสิบ่ปั้นก็
俺は正義の味方だ。
มาสามดาวเหลืองเฉย หน้ากากหวานสุดหล่อเท่ มันปั้นง่ายเนาะหน้ากากหวานมันเศษมันหาง่าย
俺は強者しか認めねえ。
ตีบวกกันนะ โอ้ เพราะว่า
何それ、くだらないな。
บ่ได้เฮ็ดหยังเซิร์ฟนี่
俺は強者しか認めねえ。
เลเวลหกสิบสอง บ่ซีเรียสเซิร์ฟนี่ เรื่อยๆ เฮ็ดภารกิจเฮ็ดหยังไปเรื่อยๆ ไปแบกทีมอากามิ กับโกลเด้นบอล โกลเด้นบอลก็สามดาวเหลือง มาให้มาก่อน สงสัยสิบ่ได้ซื้อของว่ะ เดี๋ยว ไปเบิ่งตลาดมาร์เก็ต มาซื้อเบิดแล้ว ซื้อ ซื้อของ สุ่มก่อนนะ พอดีครบสิบใบ ของดองก็ ตั๋วดำเก้าสิบสองใบ ตั๋วแดงสิบหก แล้วก็อันนั้น ตั๋วเหลืองสิบใบ เอาสุ่มตั๋วเหลืองให้แล้วก่อน
俺の街に。
กดข้ามไปเลย บ่ บ่หวังหยังดอก ไม่หวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ผิดไป โอ้ สาพลังสามแสน เลเวลหกสิบหก เซิร์ฟห้าหนึ่งศูนย์ มาก็ มาเยอะ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ซุปเปอร์ดาบชัย เราใช้ส่วนหลายเราจะใช้อากามิกับอันนั้น เงาะ เงาะหินอ่อน ภารกิจเบิดแล้ว ตันเบิดแล้ว เหลือแต่แลกโก ข้อยบ่แลกจักเทื่อแลกโกนะ โอเคครับ เออ ข้อยสิเอาอันนั้นก็บ่ได้ดอกอันนี้ ต้องท่าเป็นอันนั้น ต้องท่าเป็นราชาทะเลลึก ตอนปีใหม่ เซิร์ฟ เซิร์ฟห้าหนึ่งศูนย์ ข้อยก็คือสิได้สุ่มหลายแท้วะ สุ่มไอ้หาอิหยังเกาะ สุ่มราชาทะเลลึกก็สิเป็นสามคลิปพู้นเดะเนาะ เทิงสี่หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า แล้วก็ แล้วก็ไอ้ ห้าหนึ่งศูนย์อีก เอ้ยบ่แม่นห้าหนึ่งศูนย์ เออ ห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ แต่ว่าหนึ่งห้าศูนย์นี่สิได้ไปสุ่มตอน น่าจะเป็นแท่งท็อปมั้ง ห้าหนึ่งศูนย์ เออ หนึ่งห้าศูนย์ อาจจะได้สุ่มตอนแท่งท็อปมาสเตอร์ ตีปูรอดกันนะ ไหวบ่วะ นะ ใส่เป็นข้อจักรพรรดิเด็ก นี่คือทีม ทีมข่อย เอาอันนี้ โอ้ย บ่รอดเลยเนาะ เดี๋ยวตัวบ่ย่อท้อใส่ตัวนี่ บ่เป็นหยังดอกไป บูรอด บูรอด มา เปิดเกมมา เปิดกระดุมบอล ยิง ตามด้วย ตามด้วยอะตอมิก อะตอมิกพิซึม ลูกเตะราชัน ตึง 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 กองออกเงียบ ทุบ ทุบ หน้ากากมา โอ้ บ่ผ่านดอก เพราะว่า บ่มีนะ มันบ่มีตัวแทง อื้อหือ ถูกแจกพลังงานอีก บ่เป็นหยัง โอ้โห บ่ผ่าน <coughs> อะตอมิกมา เอ้า พลังงานบ่ขึ้นบ่ โอ้ แพ้ ดีที่สุดแล้ว เออ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ สำหรับเซิร์ฟ ห้าหนึ่งศูนย์ รับหมู่บ้าน เซิร์ฟ ห้าหนึ่งศูนย์แล้วเนาะ นี่คือสายฟรี สายฟรีดีอันนี้ ฮอดมื้อใดบุ <laughs> สายฟรีฮอดมื้อใดบุ เซิร์ฟ ห้าหนึ่งศูนย์ วันนี้พอแค่นี้ครับ